นี่คุณโทรไปบอกพ่อว่าคุณไม่กลับงั้นเหรอ คุณเปลี่ยนไปอ่ะ คุณเอาแต่คิดเรื่องเงินอ่ะ
ถ้าเราอยากตั้งรากฐานใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนี้ เราก็ต้องขยันมากกว่าคนอื่น
ลูกกลับไปทำงานก่อนก็ได้นะ ไม่ว่ายังไงอ่ะ งานก็สำคัญกว่า แค่พ่อเห็นลูกทั้งสองกลับมาเยี่ยม พ่อก็ดีใจแล้ว
ผมยินดี แล้วก็ดีใจ ที่จะได้คุยงานกับคนที่รู้จักกตัญญูอย่างคุณ
หมิง
ครับ
เดี๋ยวคุณช่วยไปแก้โปรเจกต์นี้ให้ผมหน่อยนะ ผมขอก่อนวันเสาร์ โปรเจกต์เนี้ยผมจะไปคุยกับคุณฟู่ด้วยตัวผมเอง
ก็ได้ครับ แต่ว่าผมลาพักร้อนไว้แล้วนะครับ อีกอย่างผมก็ซื้อตั๋วรถไฟกลับบ้านแล้ว แต่ยังไงผมจะแก้ให้ระหว่างทางนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมส่งเมลไปแจ้ง
ได้ขอบใจเองมากนะ ฮัลโหลว่าไง
ฮัลโหล คุณพร้อมกลับไปงานวันเกิดของพ่อคุณหรือยัง
คุณโทรมามีเรื่องแค่นี้ใช่ไหม มีอะไรเราค่อยไปคุยกันที่บ้าน แค่นี้ก่อนนะ เอากลับมาแล้วเหรอ
อืม คุณดูสิ ฉันซื้อของขวัญมาให้พ่อเยอะแยะเลยอะไม่รู้ว่าพ่อจะชอบหรือเปล่า แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะกลับบ้านหรือยัง
อ๋อ ผมโทรบอกพ่อไปแล้วว่าผมไม่ว่างกลับบ้าน บริษัทมีโปรเจกต์ใหม่อ่ะ ถ้าโปรเจกต์นี้สำเร็จนะ โบนัสเราจะทวีคูณเลยนะ
นี่คุณโทรไปบอกพ่อว่าคุณไม่กลับงั้นเหรอ คุณเปลี่ยนไปอ่ะ คุณเอาแต่คิดเรื่องเงินอ่ะ
คุณคิดว่าผมอยากเป็นแบบนี้งั้นเหรอ ถ้าเราอยากตั้งรากฐานใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนี้ เราก็ต้องขยันมากกว่าคนอื่น
ฉันก็ไม่ได้หมายความว่าให้คุณทิ้งงาน ฉันแต่งงานกับคุณมา3 ปีอ่ะ คุณเคยกลับไปเยี่ยมพ่อคุณบ้างไหม
ก็แค่วันเกิด มันจำเป็นต้องกลับด้วยเหรอ เรากลับวันไหนก็ได้
โอเค คุณวางแผนหมดแล้วนี่ งั้นฉันขอพูดบ้าง ฉันเดาได้เลยว่าปีหนึ่งคุณคงกลับบ้านแค่2-3 วัน ถึงพ่อคุณจะอายุ100 ปี คุณกลับไปอ่ะ คุณก็เอาแต่นั่งเล่นโทรศัพท์ทำแต่งาน คุณเคยมีเวลาให้พ่อคุณแบบจริงๆจังๆสักกี่วัน
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย ผมขี้เกียจทะเลาะกับคุณ
ได้ งั้นคุณทำงานของคุณไป เดี๋ยวฉันกลับบ้านเอง
เอ้าลุงโก้คะ
ว่าไงล่ะยียี
วันนี้วันเกิดลุงโก้ไม่ใช่เหรอคะแล้วผิงกลับมาไหมคะ
อ๋อ พอดีบริษัทผิงยุ่งๆน่ะลุงก็เลยบอกผิงอ่ะไม่ต้องกลับมาแล้ว
สุขสันต์วันเกิดนะคะลุงโก้เนี่ยหนูซื้อของมาฝากให้ลุงโก้ด้วยนะ
อุ้ยอันเนี้ยไม่เป็นไรหรอก พอดีว่าผิงอ่ะเขาซื้อขนมมาฝากลุงเยอะแยะเลย
ไม่ต้องเกรงใจลุงโก้เราอ่ะเป็นเพื่อนบ้านกันก็เหมือนครอบครัวเดียวกันแหละค่ะรับไว้เถอะนะคะ
ขอบใจมากนะยียี
ไม่เป็นไรค่ะ อ๋อลุงโก้วันเนี้ยบ้านหนูจะกินเลี้ยงนะคะตอนเย็นอ่ะลุงโก้ว่างก็มากินด้วยกันนะคะ
ได้สิยียี
วันหลังนะคะถ้าหนูเจอผิงอ่ะหนูจะต้องว่าแกซะหน่อยละวันสำคัญแบบเนี้ยไม่รู้จะให้ความสำคัญเลยอ่ะ
อืมยียี
หึ
พอดีว่าลุงอ่ะ ก็มีธุระอยู่ เย็นเนี้ยลุงคงไปกินข้าวกับยียีไม่ได้แล้วล่ะ
เหรอ
เดี๋ยวลุงขอตัวก่อนนะ
เสียดายจังเลยอ่ะ ถ้าลุงว่างลุงก็มานะ
ฮัลโหล เฉียง เออวันเนี้ย ว่างมาดื่มกันหน่อยไหมอะ อ๋อ มันก็ไม่เป็นไร เอาไว้คราวหน้าก็ได้ ได้ได้ได้
พ่อคะ
เอ้า เป็นไงมาไงถึงมาได้ล่ะลูก
ทำไมคะไม่ดีใจที่เรากลับมาเหรอคะ
อะไรนะ
พ่อครับ
ผิง
ผมขอโทษพ่อด้วยนะครับ
ขอโทษอะไรกัน เดินทางมาเหนื่อยๆอ่ะมามามา มานั่งก่อนเดี๋ยวพ่อจะทำอะไรอร่อยๆให้กิน
หนูช่วยนะคะ
ครับพ่อ
ดีสิไป ผิง
ครับพ่อ
เดี๋ยวผิงนั่งรอตรงนี้นะลูกแล้วก็ของนี่ก็วางบนโต๊ะได้เลย
ได้ครับ
เดี๋ยวพ่อมานะ
ครับพ่อ สวัสดีครับคุณฟู่ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับคุณฟู่ พอดีผมกลับมาวันเกิดคุณพ่อครับ โปรเจกต์นี้ผมไม่ทิ้งแน่นอนครับคุณฟู่ ครับสวัสดีครับ
มีอะไรหรือเปล่าคุณ
ก็คุณฟู่อะโทรมาบอกผม เขาเลื่อนไฟล์บินมาคืนนี้ แล้วมีเวลาคุยโปรเจกต์กับผมแค่คืนนี้อะผมจะทำไงดีเนี่ย
ทำไมวันสำคัญแบบนี้เขาไม่เห็นใจกันบ้างคะ
<sighs> บริษัทเขาใหญ่โต มีคนอยากร่วมงานกับเขาเยอะแยะ
ผิง ลูกกลับไปทำงานก่อนก็ได้นะ ไม่ว่ายังไงอ่ะ งานก็สำคัญกว่า แค่พ่อเห็นลูกทั้งสองกลับมาเยี่ยม พ่อก็ดีใจแล้ว
ครับพ่อ งั้นผมกลับไปเคลียร์งานก่อนนะครับพ่อ ไว้วันหลังผมจะกลับมาเยี่ยมใหม่นะครับ
เออผิง พอดีว่าซอสพ่อหมดอ่ะ ก่อนที่ผิงจะกลับไป ผิงช่วยส่งพ่อไปซื้อซอสหน่อยได้ไหม
ได้ครับพ่อ
ผิง เดินทางปลอดภัยนะลูก
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะพ่อ สวัสดีค่ะ
พ่อผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
คุณจอดรถก่อน คุณดูสิ กลับมาบ้านทั้งทีอ่ะยังไม่ทันหายคิดถึงเลย ก็ต้องกลับซะละ
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไงล่ะ
ฉันจะทำอะไรคุณได้ล่ะ ฉันน่ะสงสารพ่อคุณ ก็เห็นเห็นอยู่อะว่าซอสที่บ้านอ่ะก็ยังมีอยู่เต็มขวด
เอ้า ทำไมถึงกลับมาอีกได้ล่ะลูก
สวัสดีครับคุณผิง
คุณฟู่ครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ วันนี้ผมคงกลับไม่ทันจริงๆครับ ถึงแม้ผมจะรอวันนี้มาโดยตลอด แต่ถ้าไม่มีพ่อผมก็ไม่มีผมในวันนี้ เงินทองสำคัญกว่าก็จริง แต่ความรู้สึกคนที่เรารักสำคัญกว่า วันนี้เป็นวันเกิดพ่อผมด้วย ผมขอโทษด้วยนะครับ
ครับคุณผิง ผมยินดี แล้วก็ดีใจ ที่จะได้คุยงานกับคนที่รู้จักกตัญญูอย่างคุณ งั้นผมจะรอคุณกลับมา แล้วเราก็คุยงานกันนะครับ
จริงเหรอครับคุณฟู่
ครับผม
ขอบคุณที่ให้โอกาสผมครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณฟู่
พ่อครับ คืนนี้เราจะพักที่บ้านนะครับ แล้วกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับพ่อ
ได้สิลูก ถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวพ่อจะไปเตรียมอะไรอร่อยๆให้ทานนะ
ครับพ่อ งั้นเราสองคนไปช่วยนะพ่อ
ได้สิ
ไป